เมื่อพลายงามชนะคดีขุนช้างแล้ว ขุนช้างได้พานางวันทองกลับไปอยู่สุพรรณบุรี ส่วนตัวพลายงามเองก็กลับไปอยู่บ้านพร้อมญาติและพ่อ ขาดก็แต่แม่ ทำให้พลายงามเกิดความคิดที่จะพานางวันทองกลับมาอยู่ด้วยกัน จะได้พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก
ข้าคิดถึงแม่เหลือเกิน ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้าง จะอับอายเพียงไหนที่ต้องไปอยู่กับคนจัญไร รูปร่างน่าเกลียดอย่างอ้ายขุนช้าง
ตกดึกคืนนั้น พลายงามจึงได้บุกเข้าไปที่บ้านขุนช้างเพื่อลักพาตัวนางวันทอง
พลายงาม เจ้ามาที่นี้ได้อย่างไร
ข้ามารับท่านมาอยู่กับข้า
เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้แม่อยู่กับขุนช้าง เจ้าจะพาแม่ไปได้อย่างไร
ข้าคิดถึงท่าน ท่านไม่อยากอยู่กับข้าแล้วหรือ
อยากอยู่ แต่ตอนนี้แม่ทำแบบนี้ไม่ได้ เจ้าต้องเอาความนี้ไปปรึกษาพ่อเจ้าเสียก่อน
ท่านไม่เต็มใจจะไปกับข้า ท่านไม่รักข้าแล้วใช่หรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นเห็นทีวันนี้ข้าต้องทำบาปตัดหัวมารดาเป็นที่รักเสียแล้ว
เดี๋ยว แม่ไปกับเจ้าก็ได้
ขุนช้างที่นอนหลับก็ได้ฝันร้ายว่าเป็นขี้เรื้อนทั่วทั้งตัว พอไปหาหมอก็กินยาผสมปรอท จึงถูกปรอทกินตับไตไส้พุง และฟันฟางก็หักออกจากปาก เมื่อขุนช้างตื่นขึ้นมาก็ผวา จะคว้าหานางวันทองแต่ก็ไม่เจอใครข้างกาย
อีจันอีปริก ไอ้ไพพลของข้าไปไหนกันหมด แม่วันทองของข้าหายไปไหน
ค่ะข้าไม่รู้จริงๆเจ้าค่ะ ไม่เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อี
จมื่นไวยเกรงว่าขุนช้างจะเอาผิด แล้วนำความนี้ไปเพชรทูลพระพันวษา จึงเรียกใช้หมื่นวิเศษ
นี่ท่านหมื่น ท่านไปบอกขุนแผนเสียนะว่าข้าป่วยหนักอยากจะเห็นหน้าแม่ จึงให้คนไปตามเมื่อตอนกลางดึก
แหมไอ้พายงามทำอะไรไม่ไว้หน้าข้าเสียเลย งี้เรื่องต้องถึงพระพันวษา
หยุด
ออกไปข้าจะเข้าเฝ้าพระพันวษา
ไม่ได้ ที่นี่เป็นเขตหวงห้าม
พระพันวษา โอ้ โอ้ ท่านสมเด็จ ข้าต้องการถวายฎีกา
อุบะนี่คือเขตหวงห้าม เจ้าเข้ามาในเขตหวงห้ามของข้าได้อย่างไร ทหารเอาตัวมันไปโบย
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น สมเด็จพระพันวษาจึงตั้งกฎฎีกาการรักษาความปลอดภัยว่า ต่อไปข้าราชการผู้ใดที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย แล้วปล่อยให้คนเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต จะโดนโทษทัณฑ์มหันต์ถึงการประหารชีวิต ฝ่ายขุนแผนก็นอนหลับอยู่ในเรือนกับนางแก้วกิริยาและนางราวทองอย่างมีความสุข แต่เมื่อนางทั้งสองหลับก็นึกถึงนางวันทอง จึงออกจากห้องย่องไปหานางวันทองหวังจะร่วมหลับนอนด้วยกัน
เจ้าพี่เข้ามาได้อย่างไรเจ้าคะ
พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน
หืม คิดถึงเหรอเจ้าคะ เสียแรงนะที่เคยอยู่กินกันในป่า พอท่านพี่ได้ดิบได้ดีท่านพี่ก็ลืมข้าพอท่านพี่มีที่หมายใหม่แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ
พี่ผิดไปแล้ว พี่ไม่ได้ลืมน้องเพราะพี่มีอย่างอื่นใดนะ เงยหน้าขึ้นมาเถิดอย่าโกรธพี่เลย
อย่าทำเช่นนั้นเลยเจ้าค่ะ ถ้าหากท่านพี่รักข้าจริง ให้ไปทูลพระพันวษา ขอข้าคืนอย่างถูกต้อง ถ้าไม่เช่นนั้นก็อย่าแตะเนื้อต้องตัวข้าอีก
ถ้าเจ้าจะกล่าวอย่างนั้น พี่จะไม่ขัดใจ ขอแค่คืนนี้พี่ได้นอนกอดเจ้าก็เพียงพอแล้ว
ทั้งสองหลับไปจนกระทั่งตกดึก นางวันทองสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะฝันร้าย
เจ้าพี่ น้องฝันร้ายเจ้าค่ะ น้องฝันว่าน้องหลงเข้าไปในป่า หาทางออกไม่ได้ เดินจนไปเจอเสือสองตัวนอนหมอบอยู่ริมข้างทาง มันตะครุบน้องเข้าไปในป่าเจ้าค่ะ น้องกลัว น้องกลัวเหลือเกินท่านพี่
เจ้าอย่าคิดมากไปเลย ฝันร้ายจะกลายเป็นดี ตอนนี้เจ้านอนเสียเถิด เจ้าอยู่กับข้าเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น
ฝ่ายพระพันวษาครั้นทรงอ่านคำฟ้องของขุนช้างก็ทรงเกรี้ยวอย่างหนัก ให้ทหารไปตามตัวนางวันทอง ขุนแผน และพะไวมาเฝ้าทันที
ไปเรียกนางวันทอง จมื่นไวย และขุนแผนมา
ขอรับ
เมื่อได้รับคำสั่งขุนแผนเป็นกังวลว่านางวันทองจะมีภัย จึงเสกคาถาและขี้ผึ้งให้นางวันทอง เพื่อให้พระพันวษาทรงเมตตาและพานางเข้าเฝ้า
เรื่องมันเป็นมาเยี่ยงไร ครั้นตอนที่ข้าตัดสินให้เจ้าไปอยู่กับขุนแผน ยายเจ้าไม่ไปอยู่ แต่กลับไปอยู่กับขุนช้าง ทั้งที่เมื่อก่อนก็รักกับขุนแผนดี ครั้นข้าจะยกเจ้าให้กับขุนช้าง เจ้าก็รังเกียจ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเช่นนี้ไม่ดีเจ้ารู้หรือไม่
เมื่อตอนที่ออกจากป่า พระองค์ยกหม่อมฉันให้ขุนแผน ครั้นตอนขุนแผนถูกตีตรวน ขุนช้างก็เข้ามาบอกให้หม่อมฉันไปอยู่ด้วย โดยอ้างว่าเป็นพระราชบัญชาของพระองค์ มาฉุดตัวหม่อมฉันไป เพื่อนบ้านก็เกรงกลัวเพราะคิดว่าเป็นพระราชบัญชาของพระองค์เพคะ
แล้วเจ้าล่ะนางวันทอง โดนฉุดไปตั้งสิบแปดปี ยายตอนนี้หนีออกมาได้
จมื่นไวยเพคะ เป็นคนไปรับตัวหม่อมฉันมา
เมื่อฟังความจากนางวันทองก็โกรธจมื่นไวยที่ทำการอุกอาจ ทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย เพราะถ้าเกิดการฆ่าฟันกันล้มตาย ประชาชนจะขุ่นเคืองพระพันวษาได้ ทางด้านขุนช้างก็ผิดที่ไปฉุดนางวันทองมา และยังอ้างชื่อพระพันวษาไปข่มขู่พาตัวนางมา
ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นเยี่ยงไร เจ้าก็ต้องเลือกระหว่างขุนช้างกับขุนแผน
นางวันทองได้ฟังคำพระพันวษาก็เกิดการลังเลว่าจะเลือกใคร มองไปทางขุนช้างก็ยักคิ้ว มองไปทางจมื่นไวยก็ทำปากบุ้ยไปตรงพ่อ นางวันทองคิดวนไปวนมา ตอบไม่ถูกเพราะกระอักกระอ่วนใจ จึงทูลเป็นกลางๆ ตามแต่พระทัยของพระพันวษาจะตัดสินใจอย่างไร
ขุนแผนก็แสนรัก ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานาน ขุนช้างอยู่ด้วยกันมา ก็ไม่เคยมีเรื่องทำให้ขุ่นเคืองใจ และมีเงินทองมีบ่าวไพร่ใช้ไม่ขัดสน จมื่นไวยนั้นก็ลูกของหม่อมฉัน เปรียบเสมือนเลือดในอกเพคะ
รักข้างไหนเลือกไม่ถูก มึงจะเอาไว้สำรองนั้นหรือ ใจมึงนี่ยิ่งลึกยิ่งกว่าทะเล อีคนถ่อย อีจัญไรไทยใจทมิฬเหมือนเพชรที่เกิดในอาจม รูปก็งามแต่ใจซื่อเท่าเส้นผม เลวยิ่งกว่าสัตว์ ไม่เลือกฤดูผสมพันธุ์ หญิงชั่วยังมีผัวคราวละคน หาใช่มึงไม่ จะอยู่ให้หนักแผ่นดินกูไปทำไม ไอ้ไวอย่านับเป็นมารดา ทหาร ไปเอาขวานมาผ่าอกมันเสีย แล้วเอาใบตองมารองเลือดให้หมากิน อย่าให้เลือดอัปปีกาลีมาตกสู่แผ่นดินกู
ขอรับ
ท่านสมเด็จ ได้โปรดติดต่ออีกครั้งเถอะครับ ไม่วันทอง
<laughs>